ได้แอมครับ อบอบอบงัวเนาะนี่ครับ
คาราบาวอบคาราบาว
พ่อโดลี่อบคาราบาวปันกินครับโอ้คือเต็มหม้อครับวะ
อ๋อ
หอมหอมๆเลยโดลี่ไก่สุกยังนี่
ยัง
จากไหนนะเดี๋ยวฝาหม้อก็คือคนละอันเนี่ยฮะหอมขนาดพี่น้องโอ้ยจังสี
อืม
สุกแล้วพี่น้อง พอลี่บอกซิมสะก้อนมาสันขนาดเจ๊กโอ้เจ๊กหอมพักขนาดวะ
ใส่ก็ได้มัน
อืม
หอมเครื่องมันไอ้เครื่องอันนั้นใส่ใส่สูตรเดียวเท่านั้นเด้
ฮะ
ใส่สูตรเดียวอะ
คือหอมใช่ปะ
อืมเป็นจังหวะนะจังหวะ
อู้นัวขนาดนี้โอ้ยครับปวดหน้าจิกหม้ออบไปแอมเอาขึ้นมาแล้ว ปิ้งอย่างต่อคนเนี่ย
ซี่โครง
ปิ้งซี่โครงครับ <laughs> เอ้ยครับนี่ครับ อันนี้สุกแล้วครับ เดี๋ยวแอมที่ตักครับ
แอมแอมตักแอม
สุกแล้วเหรอ
สุกแล้วสุกแล้ว
เออป่งบัวบัวคนหน้าเจ๊กฮะ
อืม โอ้ย
ไปปิ้งเนื้อไส้อยู่
อืมโอ้
จังที่แหละกูบอกแล้วมึงจะอยากแก้อะไร เฮ้ยเดี๋ยวดิเอาไปพุทธมันยังเจ๊ง
หืม บ่บ่เอาซะบ่เห็นหุ่งบ่อืม
อ่า เดี๋ยวดิไทยเบิ่งได้ไหมพุทธ
เออเห็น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 โอ
อุ้
้
ยพี่น้องเอ้ยกระดักกระดออืมเต็มหม้ออะยะเอานี่
อืม
กินเบิดนี่ก็บ่เป็นคนแหละครับ สังเกตหม้ออบครับพูดอ่ะอ๋ออื้อหือมีแต่เนื้อพี่น้อง เพื่ออันเพื่ออบสิสุกอะครับ ตาหวานเบิดสุกคนครับพอลี่ก็หวานบักเจ๊กก็หวานอืมเอาถ้วยใหญ่เลย
เออใส่ส่วนใหญ่เลยเอาเยอะเอาหลายๆเลย
อันนี้ ถ้วยใหญ่ ๆ ครับ ตักเต็มเลยเหรอ
เออเออหลายคน อืม
โอ้ยแม่มันใส่คนเอะ
นี่นี่นี่ เวลามีกินให้หมด เวลาอดอดให้ตายเลย
สโลแกนทีมงานนายแอมครับ
เออ
อันนี้แหละที่มาของคำว่าจะแม่นซาร์ครับ
อืม
เวลากิน
กินให้หมด
กินให้หมดเวลาอด
เวลาอด อดให้ตายไปเลยอืม
เออนี่ครับทีมงานนายแอมบ่ธรรมดานะครับ แต่เป็นตกดินนี่ครับ ยังเจอกัน เพราะว่าย่ำกังเว้นแต่ละคนก็มีงานมีการทำแต่คนครับพอลี่ก็กรีดยางหัวหน้าเจ๊กก็กรีดยางไอ้แอมก็กรีดยางบ่พอครับ เมียใส่ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่เฮือนอีก
อืม
อย่าว่าสบายเด้อครับ เห็นเอ็ดคลิปม่วนๆนี่บ่ได้ม่วนนี่เนาะ
อืม
เอาน้ำน้ำเนาะ
น้ำนะเนี่ยสดน้ำนำ
พอลี่ว่าเน้นน้ำมาซั่นไอ้แอมก็เน้นน้ำครับ
อืม
เพราะว่าของเมนไอ้นั้น เครื่องดื่มไอ้แอมจากเน้นน้ำน่าจะหน่อยโอ้ดูนี่คือน้ำหน่อยครับ
เออคิคุเนาะ
ก็คือน้ำหน่อยได้จ้ะ
เออคิคุคิคุ
เออมันอันนั้นเด้เดี๋ยวประธานจะเอาใส่มาอีก
หึ เติมอีกได้ปะ
อืมอืมได้ได้ได้
เออ
อ่า
ก็จะได้กูจะได้น้ำไหลวะ
โอเคบ่
เอาหลายๆเลยเนาะ
อืม
นี่ครับ
อืม
อบมันอบด่นครับ
อืม
ถ้าบ่ด่นมันก็บ่เปื่อย เพื่อเนื้อสิเปื่อยครับน้ำอบเฮาเบิดแล้ว
อืม
แต่ว่าเฮากิน กินเอ็ดเป็นกับแกมเนาะ
อืมกับข้าวก็ได้
กับข้าวก็ได้เหรอ
ได้
เอาวะเอาอีกวะเอาหลายๆเลย
เอา อืม
ฮ้อนๆเดี๋ยวนี่ครับ
พอสักก้อนก็ได้เออตั้งไหมอืม
พอกันเนาะ ไปครับไปแอมเสิร์ฟกับโต๊ะกันมาเบิ่งทีมงานได้แอมครับ พอลี่มือนี้จัดเต็มขนาด
ก็ถูกไงนั่นแหละ
มันอยู่ดวงจังหวะวาสนา
ถูกต้อง
อันนี้นี่
เพราะเพราะฉะนั้นหนูถึงไม่อยาก
ผู้แค้วผู้ดีนี่สดเอาเด้อเฮ้ยจะเป็นศาสตร์